มันตาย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 ระวังหลังใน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 หลังตายในหลังตายถอยเล่นถอยเล่น
เฮ้ยไหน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  เยอะเลย
แม่งอ้อมแม่งอ้อมแม่งอ้อม
กูมีวิ่งออก
เขาดูเขารู้มาเขารู้มาเขาดูมา
ไม่ไม่เล่นได้เล่นได้เล่นอยู่มีวิอยู่ปะมีวิคำไหนดง
โอ้ย
ไหนตายไหนตายไหนตาย
ใครอยู่ก็อยู่เด้อใครอยู่ก็อยู่เด้อ
เนี่ยตุ๊กโต
สัตว์
เรารอเรารอเราเป็นคนรอวิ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 จี้วิจี้วิวิตายวิตาย
มาหน่อยหน่อยหน่อย ไอ้ดงไอ้ดง
ไปยังไม่ออกเลย
กลับมากลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนเยอะ
ถอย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  ถอยถอยถอยมันเล่นไม่ได้ซุปโนถอยยาสปีดซุปโนเข้า
เยอะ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 
เลย
บงมึง
เลย
ใหญ่ไว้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 ใหญ่ซุปโนหน่อยตายตาย
ทนาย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 สวยสวยโซลิง
อะไร
เดินมาเดินกลับมาเอาเดินกลับมาเอาเดินกลับมามันไม่กล้าเข้าฟังกูฟังกูนะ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 พร้อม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 
ดินมาดินมา กูดินแล้ว
พร้อมนะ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 ฆ่าไปเนี่ยของฟรีเนี่ยตอมคนนึงแล้วก็ซ้ายคนนึงไหวมึงกลัวอะไรวะ
เฮ้ย สวยสวย
มีตั้งยี่สิบคนไอ้สัตว์ สกอร์หน้ามึงเห็นป่ะฟังกูสลายตั๋วใครอยู่ก็อยู่บีวิงใครอยู่ก็อยู่ไปไปกดธงตอมมาตอมมาตอมได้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 
นี่ไอ้
อะไรวะ
ตอมแลนตอมแลนตอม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 
ต้อมหน่อยต้อมหน่อยตายละ
ติดหมื่น ไม่ใช่ติดหมื่นเดี๋ยว
ระวัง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 นะ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ไอโออะไรกูเนี่ย
อันไซสวยอันไซสวยตอมมาตอมตรงไหนหน่อยตอมตรงไหนหน่อยเห็นเปล่าเดินเดินอันไซสวยอันไซเดินอีกแลนให้หน่อย
ไหนได้ปะเขียนไหนได้ปะเล็ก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 ไหนหน่อยเล็กไหน
มึงเดินเลยได้ไหมมึงทิ้งไหนไป
ดิโก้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 ดิไป
โอ้แรงแล้ว
เดินมาสี่เดินมาสี่มึงก็ทิ้งไหนไปที่แค่เดินคลิกหนีไหนจบแล้วจะมันร้องทำไมเนี่ยไอ้มดแลนหน่อยมดแลนหน่อย
โอ้ยเหี้ย
แล้ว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 
ตอนหน้าผู้หญิง
ตัด
สวย
ออกมาแล้วทำกัน
แล้วตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
แล้วแล้ว
ติดฟอสหมด
กูต่อไปกูต่อไป
แลนสวย
ไอ้สัตว์
โอ้ กูไปเร็วดิ
กูต่อไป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 เออ
สกอร์หน้าสกอร์ติดใบสกอร์ติดใบสกอร์ติดใบถอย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 มันโดนหมดมันโดนหมดติดหมดสกอร์มันแรงไม่ออกสกอร์มันแรงไม่ออกมันโดนตอมตรงนั้นโดนหมดตรงนั้นโดนหมดสกอร์ผู้หญิงปีฟ้าโดนต่อตอมฟรีตอมฟรีดอกฟรีฟรีสัตว์ฟรีสัตว์ฟรีสัตว์ไหนหน้าไหนเอาเสามันออกตายป่ะไม่ตายไม่ตายมึง
จออยู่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 
ไอ้
แคบ
ดอก
อะไรนะ
ที่อยู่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 
กูแคบกูแคบ ตอนตึกไหมตูตอนตึกไหมสวยสวยสวย
ทุบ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 
แอดเวทหน่อย
ต่อต่อตรงโซลิงได้ป่ะโซลิงบาทโซลิงบาทตอมลึกตอมลึก
ไม่ไรไรไร
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะมัน
มันตายเยอะมันเจอโซลิงบาทโซลิงบาทตรงโซลิงบาทเห็นป่ะตรงแลนอ่ะ
เหี้ย ติดท้าย
ไม่มีไอ้บดบดบดดันมาดันมาดันมาดัน
ดันมาเดิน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 
เหี้ยแอดเวทแม่งก็ไอ้สัตว์เอ้ยปวดมันหยุด สกอร์มันตายหมดสกอร์มันตายหมดสกอร์มันตายหมด
ตอมสกอร์ตายหมดสกอร์มันตายหมด
นี่นี่นี่
ตีแอดได้ป่ะเดินอีกได้ป่ะคือเดินอีก
มารู้มา
สวยสวยตามสวยสวยใจไหม
มามามาใจใจใจ
เดินขึ้นเดินขึ้นทิ้งมาทิ้งมาไม่ได้ไม่ได้กลับมาหลังสองเอาสองเอาสองเอาสองกลับ
ไม่โอหลังไม่โอหลัง
เฮ้ยกลับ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 ไปที่เดิมกลับไป
มาสองกลับมาสอง
ติดไหว
ที่เดิม
เอาสองเอาสองเอาสองเดินมาไล่สองไปหนึ่งไล่สองไปหนึ่งสีเขียวมาขึ้นแล้วหน่อย
นะติดไหว
โอ้ยบัตรของกูแตกหมดเลยเฮีย
ได้ได้หมดได้หมดได้หมดเดินไปหนึ่งเดินไปหนึ่งขจายเติมหนึ่ง
ตายหมดหมด